คลิปนี้เราจะมาเยี่ยมชมวัดจุฬามณีนะครับ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้โชคลาภนะฮะ นี่คือทางเข้าไปนะครับ มาที่นี่ต้องมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นของดั้งเดิมนะฮะ ซึ่งคนมักจะมากราบไหว้ที่ตรงนี้นะฮะ และปัจจุบันนี้ก็ยังมีที่ใหม่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้ทดแทนนะ แต่ช่วยเสริมกันนั่นเองนะครับ เมื่อเรากราบท้าวเวสสุวรรณที่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไปต่อนะครับ ก็คือเป็นสรีระสังขารของ หลวงปู่เนื่องนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีนะฮะ ซึ่ง เป็นเกจิอาจารย์นะฮะ มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับ และก็วัตถุมงคลของหลวงปู่เนื่องนี้ขึ้นชื่อเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายแคล้วคลาดนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสรีระสังขารของหลวงปู่เนื่องนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นวิหารนะ ผมถ่ายจาก อาคารของหลวงปู่เนื่องนะครับ ลงไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโบสถ์เก่าหรือเปล่านะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็ มาที่นี่นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณที่ใหม่นะ ที่บอกว่าเสริมกันนะฮะ ตรงนี้เป็น ยักษ์ใหญ่เลยนะครับ รูปปั้นยักษ์ใหญ่เลยนะฮะ และตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ ที่เขามาขอโชคลาภขอพรกันตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากราบทุกสิ่งที่เป็นสิริมงคลของวัดนี้แล้วนะครับ ผมก็เดินมาที่หลังวัดนะฮะ เป็นแม่น้ำนะครับ เป็นซอยแยก น่าจะเป็นแม่น้ำแม่กลอง เป็นซอยแยกออกมานะครับ และเราขึ้นบนสะพานนะฮะ ดูวิวทิวทัศน์นะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ